สวัสดีเพื่อนๆ FC พี่KITSANA หรือบอยนะครับ ผมก็เป็น FC คนหนึ่งของพี่บอยนะ ก็ได้ตกลงกันแล้วก็ได้ จะสร้างบ้าน ชั้นเดียว ซื้อวัสดุเอง ทุกวันนี้ก็ได้เริ่มงานมา ได้ขุดหลุมแล้วก็เอาดินเข้ารวมถึง เท footing เทตอหม้อ ลืมบอกไปว่า ปัญหาที่ผมเจอ ก็คือเรื่องช่างนะ ผมเนี่ย ได้ว่าจ้าง ช่างที่มาก่อสร้างบ้านหลังเนี้ย ทีนี้ ปัญหาก็คือ ช่างไม่ทำตามแบบ ช่างมักจะ แบบคิดไปเองแล้วก็ตัดสินใจแทนเจ้าของบ้านแล้วก็ ออกนอกกรอบ บางครั้ง เราจะบอกเราไม่ใช่ช่าง เราจะแนะนำมากหรือว่า บอกมากมันก็ดูไม่ดีเพราะว่าเขาก็ คุยกันเหนื่อย เราก็เลยเอ๊ะทำไงดีนะแล้วแถมมีข้อผิดพลาดที่สำคัญคือมีข้อผิดพลาดไม่ตามแบบ ทำให้งานเรานั้นมีการแก้ไข การผิดพลาดแต่ละครั้งนั้นมันเป็นตัวเงิน ที่เราต้องจ่ายเพิ่ม ที่สำคัญมันตรงนี้ พอถามช่างช่างก็บอกว่า เขาจะช่วยประหยัดเขาจึงทำออกนอกกรอบอะไรประมาณนี้ ซึ่ง เราก็บอกว่าถ้าจะให้ประหยัดอ่ะมันมี ประหยัดได้ส่วนอื่นซึ่งพี่KITSANAหรือบอยเนี่ยแกก็ จะเป็นพี่เลี้ยงแนะนำซึ่งผมไม่ใช่ช่างแต่ว่า พี่บอยแกให้ความรู้ชี้แนะอะไรต่างๆเนี่ยผมก็พอจะ เรียนรู้และดูออกเป็นช่วงๆเป็นช่วงงานอ่ะ ก็เลย ทักท้วงไปช่างเขาจะดูเราว่าเฮ้ยเราไม่รู้เรื่องแล้วมาบอกเนี่ย คล้ายๆโบราณว่า อย่ามาสอนหนังสืออุปัชฌาย์อะไรประมาณนี้ มันก็เลยกลายเป็น งานไม่ราบรื่น มีปัญหา ทำไม่ตรงแบบเนี่ยถือว่าสำคัญรากฐานนะ ทีนี้ผมก็เลย ตอนนี้ เลยต้องหยุดละ ต้องหยุดแล้วก็ ตกลงว่าเราต้องแยกทางกัน กับช่างนะเขาก็แยกทางตรงนี้ก็ แยกทางได้ดี ตรงนี้นะ แล้วผมก็ กลับไปหาช่างใหม่ หาช่างกลุ่มใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมได้ไปเชิญเขามาดูงานแล้วมาว่าสำรวจแล้วก็ประเมินหน้างานแก้ไข ก็เขาก็ตกลง ได้แล้วค่อนข้างมืออาชีพเพราะก่อนที่ผมจะไปจ้างแกผม ไปดูบ้านผลงานที่แกสร้างต่างๆทั้งหมด ก็ช่างกลุ่มใหม่ ที่ผมไปติดต่อมานี่รู้สึกว่าจะมาประมาณ เลยวันที่ 16-17 เนี่ยธันวาเนี่ย ก็จะเข้ามา ทำงานตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะมีปัญหาเรื่อง ช่างแล้วก็ซื้อวัสดุเอง แต่มาเจอ <laughs> ก็เลยเข้าใจละ ช่างกลุ่มใหม่ ค่อนข้างมีฝีมือแล้วก็ ผลงาน โอ้โหผมไปดูแล้วก็พอใจก็เดี๋ยว อยากให้เพื่อนลองติดตามดูว่าฝีมือแบบเนี้ย มัน สมกับราคาไหมเพราะว่าที่ตกลงกันค่อนข้างแพงเลยทีเดียว เพราะว่าช่างกลุ่มใหม่นี่เขาคิดจาก ชายคาเลย ตารางเมตรจากทุกรอบชายคาทั้ง4ด้านเลย ก็เลยงานนี้ค่อนข้างเสียค่าช่างค่อนข้างแพงเลยทีเดียว ก็สรุปได้ณตอนนี้ก็คือ การที่จะสร้างบ้าน เพื่อนๆ FC ถ้าคิดจะสร้างบ้านแล้วซื้อวัสดุเองนี่นะ ผมว่านะ ต้องมีเวลาเฝ้า ดูหน้างานกลับไปกับช่าง ถ้าช่างเก่งจริงช่างมีฝีมือมืออาชีพเนี่ย เขาจะดูแบบได้ ละเอียด แล้วก็ จะไม่กลัวกล้องนะ เราจะ ถามอะไรอะไรตอบได้หมด แล้วก็อีกอย่างคือ ทิ้งหน้างานไม่ได้ เจ้าของบ้านที่ซื้อวัสดุเองเนี่ยควร ดูไปกับช่างในขณะที่เขาก่อสร้าง จะไปฝากคุณพ่อคุณแม่เราไม่อยู่เราจะไปธุระหรือว่าทำงานประจำอยู่เนี่ยแล้วฝากคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยดูเนี่ยผมถือว่า พลาดเลยนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างช่างทำเดินหน้าทุกวัน แล้ว ถ้าเจอช่างแบบ จะว่าไงดีออกนอกกรอบอย่างเงี้ยเขาจะ ตัดสินใจแทนเราเลย แล้วเราจะเสียใจถึงตอนนั้นอาจจะต้องแก้ไขแล้ว เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆนะถ้า สมมติว่าจะสร้างจริงแล้วซื้อวัสดุเองเนี่ยต้อง มีเวลาเฝ้าเลยนะครับ ท้ายนี้FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามพี่บอยอยู่ ก็คงจะได้ดู EP ที่ถ่ายทำบ้าน นี่นะฮะ ทั้ง ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ วันนี้ผมก็ทาสี พอดีมันเย็นแล้ว <laughs> แสงอาจจะไม่พอ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ หลังจากนี้ช่างจะเข้ามาแล้วเดี๋ยวคงได้ ดู ว่าหน้างานเราจะเป็นยังไงต่อไป บ้านหลังนี้ ประมาณ100 กว่าตารางเมตร มุงราคา 4 แผ่น รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ แต่แค่2ห้องนอนเอง มีห้องเก็บของหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าหลังจากช่างชุดใหม่มาเนี่ยจะแก้ปัญหาช่างชุดเก่าได้ไหม ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม หลังกลางเดือนธันวา ครับ บ๊ายบาย